ครับ สวัสดีครับ สำหรับนะคลิปนี้นะครับ ก็สิมาเบิ่งนะสัตว์เลี้ยงนะที่เลี้ยงไว้ทุ่งนา มีหยังนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผม หนึ่งก็คือเป็ดกับไก่นะครับ แต่บ่มีนะครับ เป็ดไก่นะ นี่ก็คืออยู่ทุ่งนานะครับ อยู่ทุ่งนานะครับ เป็ดไก่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามีหยังอีกแหน่ครับ อยู่ทุ่งนา แล้วเป็นหยังคืออยู่ม่วนนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกครับ มาเบิ่งหมูนะครับ ตัวนี้หมูป่ากำลังท้องนะครับ ตัวนี้เอามาจากขุขันธ์นะครับ บ้านขามนะครับ เอ๊ะ แม่นบ้านขามบ่ เออ บ้านขาม บ้านขามขุขันธ์ อำเภอ ตำบลปราสาทนะครับผม ตัวนี้ พอดีมันออกลูกมา เดี๋ยวลูกมันอยู่ข้างๆ นี่ครับ เอามาทั้งหมดสามตัวนั่นก็คือ เพิ่นเอาไปเฮ็ดงานอีกแล้วสองตัว เหลือตัวหนึ่ง ตัวแม่นี่นะครับ ตัวนี้ก็หมูน้อยนะครับ หมูป่าน้อยเหลืออยู่สองตัวนะครับ นะ กำลังตาหัก ปกติมีสามตัวครับ ออกมาตายตัวหนึ่ง เหลืออยู่สองตัวนะ หมูน้อยตาเปียกสองตัวนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนไปเบิ่งต่อครับ ไก่กำลังสิฟักนะ ฟักลูกนะ มันหลายแม่นะครับ ตัวนี้ไก่ ตัวนี้ก็แม่นนะครับ อันตัวนี้ก็แม่นนะครับ ไก่นะ ตัวนี้นะครับ บ่อยากรบกวนเพิ่นนะครับ ให้เพิ่นฟักไข่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต่อครับ นะ ตัวนี้ก็ฟักคือกันนะครับ แม่นี่ก็ฟักคือกันนะครับนะ ฟักไข่นะครับ หลายตัวอยู่นะครับ นี่ไก่ เห็นอยู่ในคอกหมูนี่นะครับ อยู่ประมาณสี่แม่นะครับ สี่แม่ แต่ก็สิหลายตัวเติบนะครับ ช่วงนั้นก็พอได้กินอยู่ ช่วงลงไฮ่ลงนาครับ งัวนะครับ งัวมีอยู่สี่ตัวนะ ตัวนี้งัว จากพันธุ์หยังผมบ่ฮู้นะครับ ขอโทษหลายๆ นะครับ เป็นงัวคือว่าพันธุ์พื้นบ้านนะครับ งัว นี่ครับ งัวนะครับ ก็มีแม่ลูกอีกข้างหลังนะครับ แม่ลูกข้างหลังนะครับ วันนี้เพิ่นกำลังต่อคอกออกไปอีกนะ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ หม่องต่อคอกออกไป คอกออกไปกำลังสิมุงนะ แต่ที่แล้วคือหาไม้ยาก ตัวนี้ก็ใส่ไม้ยูคาเอานะครับ ตัวนี้ เฒ่าพ่อเฮ็ดนะครับ พ่อเฒ่านะครับ งัวกับงัวแม่เฒ่านะครับ ผมนะ งัวเรานะครับ เฮ็ดนะครับ ก็อยู่บริเวณใกล้เคียงกันอ้อมๆ นี่แหละครับ นี่ ต้นเทือกพร้าว บักนาวนะ บักมี่ ขนุน เป็ดน้อย เป็ดบริบาลนะครับ มันเพิ่น มึง ลูกเพิ่นดกอยู่ครับตัวนี้นะ เป็ดน้อย ตัวนี้ต้องให้เพิ่นไว้นะครับ เพิ่นต้องขังไว้นะครับ เพราะว่าให้เพิ่นเลี้ยงลูกใหญ่ก่อนจะค่อยปล่อยเพิ่นนะครับ เป็ดนะครับ ตัวเป็ดฟักก็คือสิมีอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ จะดีบ่มี เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนนะครับผม ก็สำหรับคลิปสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงที่อยู่ทุ่งนานะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่ทุกท่านนะได้รับชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้เบิ่งครับผม ขอบคุณครับ